ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากบ่ายเบี่ยงในเรื่องของการรีวิวเหอะน้ำหอมมา เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำหอมมาใหม่ก็ประมาณ 5 ขวด แล้วก็ รู้สึกว่าต้องเริ่มรีวิวได้แล้ว เพราะว่าถ้าไม่เริ่มรีวิว เราก็ จะไม่เริ่มใช้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น อย่างตัวแรกที่ได้มาเมื่อประมาณสักปลายเดือนก่อนมั้ง ก็คือตัว Aesop Marrakesh Intense นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มใช้เลยเพราะอยากจะรีวิวเหอะก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะ คือสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ใช้ จนกว่าจะได้รีวิว คือจะไม่รีวิว จะต้องรีวิวเหอะก่อน แล้วก็ค่อยใช้ เพราะว่าอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจตอนที่ได้กลิ่นครั้งแรกจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบไปใช้มาแล้ว แล้วก็ค่อยมารีวิวเหอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ ก็ อยู่ในคิวอยู่ก็คือตัว Marrakesh Intense ตัวนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากออสมั้งเนาะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ได้รีวิวก็เพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้ก็ขออภัยที่อ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกนะคะ แต่ว่ามันชื่อ Eau de Mission อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมวานิลาที่ดีแล้วก็ กลิ่นนี้เทียบกับ Double Vanilla ของ Guerlain ได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่ามาวันนี้เนี่ย ประเด็นหลักๆนะคะ ก็ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ไทยช่วยไทยอยู่นะคะ ก็คือน้ำหอมแบรนด์ siam 1928 นะคะ ซึ่ง ก็ซื้อมาครบทั้ง 3 กลิ่นแรกเลย ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า siam 1928 เนี่ยเป็นน้ำหอมของทายาทรุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 นะคะ ชื่อคุณนัท ซึ่งเป็นทายาทของแบรนด์ที่เรารู้จักกันดี หลายๆท่านอาจจะเคยคุ้นก็คือน้ำอบปรุงเจ้าคุณนะคะ ก็เป็นน้ำอบปรุงที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่ปี 1928 อ่ะก็เอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์นะคะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยทายาทของเขาเนี่ยก็พัฒนา develop product นะคะ จากน้ำอบปรุงที่ส่วนมากเราจะเจอตามร้านสังฆทาน แล้วก็ใช้กับวัดกับวาอย่างเดียวเนี่ย ก็มาทำเป็นน้ำหอมนะคะ 3 กลิ่นด้วยกันโดยสื่อถึง 3 ฤดูกาลของบ้านเรานะคะ ซึ่ง ก็จะดูกันว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า เล่าหุยหุย เล่าให้ฟังก่อนว่าน้ำอบปรุงเนี่ยนะคะ มันก็คือน้ำมันจะเป็นความก้ำกึ่งกันว่าแบรนด์ของน้ำอบปรุงท่านเจ้าคุณเนี่ยเขาจะใช้คำว่าน้ำอบปรุงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบรนด์ไทยเนี่ยมันก็ คือภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันจะมีน้ำอบใช่ไหมแล้วก็น้ำปรุง น้ำอบเนี่ยมันคล้ายๆกับ body splash นะคะ ก็คือการเอาน้ำธรรมดาไม่เจือแอลกอฮอล์เนี่ยมาผสานการร่ำผสานกับน้ำมันหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยใช้แป้งเนี่ยเป็นตัวเชื่อม แล้วก็จะมีความเข้มข้นต่ำเราก็จะใช้กันวันสงกรานต์งานมงคลหรือว่ามงคลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ส่วนน้ำปรุงเนี่ยมันก็เป็น น้ำหอมน้ำมันหอมซึ่งเอามาทำละลายกับแอลกอฮอล์ซึ่งผ่านวิธีการปรุงที่เป็นภูมิปัญญาไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพูดได้ว่าน้ำอบก็น้ำอบน้ำหอมก็น้ำหอมแต่ว่าน้ำอบปรุงของท่านเจ้าคุณเนี่ย ก็มันมีคำว่าน้ำอบกับน้ำอบปรุงเนาะมันก็เราเลยสันนิษฐานเพราะจริงๆก็เป็นสูตรลับของทางบ้านนะคะเราเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการใช้เอาน้ำธรรมดาเนี่ยนะคะไปผ่านการร่ำหรือไปผ่านการปรุงก่อนนะคะแล้วค่อยมาผสมกับแอลกอฮอล์เจือจางแล้วก็ทำมาเป็นน้ำอบขายอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นน้ำอบปรุงก็คือเป็นทั้งน้ำอบแล้วก็เป็นทั้งน้ำปรุงอยู่ในขวดเดียวกันนะคะก็คือสันนิษฐานนะว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็ เนื่องจากเพื่อนๆก็จะพอจะทราบว่าใน Facebook ส่วนตัวโกดเนี่ยก็ยังจะเว่นเวอร์อยู่กับน้ำหอมหน้าหนาวซึ่งหลายๆท่านก็ด่าอยู่หลังบ้านว่าแบบมึงมันไม่หนาวแล้วมันร้อนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือขออนุญาตว่าอยากจะเวียนใช้น้ำหอมที่ตัวเองแบบ อุ่นๆของตัวเองอะให้หมดคือมีความตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยจะใช้น้ำหอมทุกตัวเรียงกันให้หมดก็คือ ปกติจะใช้ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเริ่มจากโปรเจกต์น้ำหอมหน้าหนาว เราก็เอาน้ำหอมที่มันเหมาะกับช่วงหน้าหนาวหรือช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยมาเรียงใช้ทุกตัวที่มีเนี่ยให้หมด ซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้หมดแล้วถ้าไม่หาซื้อมาเพิ่มก็ถือว่าใกล้หมดแล้วก็ทนทนดูไปอีกหน่อยแล้วก็ค่อยเริ่มน้ำหอมหน้าร้อนต่อไปซึ่งน้ำหอมหน้าร้อนรับรองว่าสั้นมากเพราะเราเป็นคนมีน้ำหอมเบาๆซีตรัสอะไรอย่างเงี้ยน้อยนะคะซึ่ง อย่างที่เกริ่นไปก็คือสื่อเพื่อสืบสานเจตนารมณ์น้ำหอมหน้าหนาววันนี้กลิ่นที่เราจะเอามารีวิวเป็นกลิ่นแรกก็คือกลิ่น khimhan เอ้ยกลิ่นเหมันสิ เหมันก็คือกลิ่นนี้นะคะจริงๆมี3ขวดด้วยกันแนะนำก่อนว่าก็จะมี khimhan เหมัน khimhan ก็คือหน้าร้อนใช่ไหมคะเหมันคือหน้าหนาวบ้านเรานะคะแล้วก็วสันต์หรือวัสสานเนี่ยนะคะก็คือหน้าฝนนะคะแต่ว่า ไม่อยากจะรีวิวทั้ง3กลิ่นพร้อมกันเพราะว่าจมูกเรามันก็ไม่สามารถจะดมอะไรได้ขนาดนั้นนะคะเราควรจะรีวิว วันละกลิ่นดีกว่าวันนี้ก็เลยขออนุญาตเริ่มด้วยเหมันก่อนนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่น่าจะหวานแรงที่สุดในบรรดาทั้ง3กลิ่นนี้ เนาะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเหมันกันนะคะเริ่มจากแพ็กเกจก่อนเราชอบแพ็กเกจนะแพ็กเกจเป็นกระดาษสีออกเบจๆหน่อยนะคะแล้วก็ซีลพลาสติกอย่างดีด้านหลังนี้เก๋มากเป็นแบบเหมือนที่แบบผนึกซองจดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวอักษรเป็นสีทองแล้วก็เลือกใช้รูปที่สื่อถึงแบบ ผู้หญิงไทยร้อยมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในเว็บเนี่ยเขาบอกไว้ว่ากลิ่นเหมันเนี่ยประกอบด้วยกลิ่นว่านหางจระเข้นะคะอันนี้เก๋มีกลิ่นว่านหางจระเข้เขียวๆนะแล้วก็ส้มมะนาวนะคะ อีลาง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 ก็คือ กระดังงานะคะแล้วก็กลิ่นการบูนเป็นกลิ่น top นะคะแล้วก็ค่อยเป็นกลิ่น rose กุหลาบนะคะเป็นกลิ่น ลิลลี่สีขาวนะคะเป็นกลิ่นดอกส้มแล้วก็เป็นกลิ่นดอกโมก ในส่วนของ middle ส่วน base เนี่ยเป็นวานิลานะคะเป็นไม้จันนะคะเป็นเนียมหอมแล้วก็เป็นกลิ่นเทียนอบนะคะจึงเดาได้ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็น floral เนาะพอมันมีกลิ่นเทียนอบแล้วอาจจะ gourmand ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเรามาลองแกะดูนะคะแล้วก็จะบอกว่าซื้อมาได้ในช่วงวันสุดท้ายของโปรโมชั่นก็คือ3ขวด 2,000 บาทตกขวดละ633 บาทเราก็ว่ามันก็ไม่แพงนะแต่ว่าคุณแม็กเล่าให้ฟังว่าถ้าไปซื้อในงานเนี่ยได้ขวดละ600ตัวตอนนั้นก็ถูกดีแล้วก็วันนั้นนะเป็นวันที่ไปกินอาหารอินเดียที่ไปรษณีย์กลางด้วยนะวันที่ทางแบรนด์ไปออกงานนะแต่เราไม่รู้เราออกมาจาก ร้านเชฟรูปกันวันนั้นพี่เอจำได้ไหมแต่ว่าเราไม่ได้แวะเข้าไป ที่ไปรษณีย์กลางไม่งั้นเราจะได้น้ำหอมขวดนี้ในราคาถูกแต่ว่าเอาจริงๆตอนนั้นก็ไม่มีเงินซื้อ เนาะแกะดูนะครับก็เป็นแบบนี้เรามาดูกันก่อนก็ซีลมาอย่างดีนะงานกระดาษก็เป็นปั๊มนูนแล้วก็ปั๊มลายทองสวยงามอยู่นะคะถือว่าก็เอาเป็นของขวัญของฝากได้ไม่อายใคร นะคะแล้วก็ มาแกะมาก็เป็นแบบนี้ข้างในก็เป็นกระดาษสีน้ำตาลเข้มๆนะคะซ้อนสองชั้นทำแบรนด์ซะสวยเชียวแล้วก็เราก็จะมาเจอกล่องน้ำหอมอยู่ด้านใน มาเจอขวดน้ำหอมอยู่ด้านในนะคะ ขวดเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าสำหรับงานที่600กว่าบาทนี้เราถือว่าสวยนะ ถือว่าใช้ได้เลยลองเปิดดูเอาโอ้ยจริงๆมันไม่ได้เปิดแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้ทางแบรนด์มาก็อาจจะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ต้องดึงมาเป็นแบบนี้ ต้องดึงมาเป็นแบบนี้แต่เปิดได้แต่เมื่อกี้เปิดได้อย่างนี้ก็ดีนะเผื่อไปแบ่งกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ซีลมาซึ่งก็ อย่างนี้ยังไม่ได้ดังอะไรมากก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนปลอมแต่ว่าในอนาคตอาจจะต้องระวังนะคะแล้วก็ตรงนี้ลงเป็นตัวอักษรสีทองว่า siam 1928เนาะข้างหลังเขียนว่า siam 1928 by น้ำอบปรุงเจ้าคุณ Eau de Toilette นะคะตัวนี้ก็มีความเข้มข้นเป็นแบบ Eau de Toilette แล้วก็คาดหวังได้ว่าน่าจะประมาณสัก6ชั่วโมงเป็นต้นไป อันนี้ยังไม่ทันฉีดนะคะกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นพิมเสนเนาะหรือว่าการบูนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเลือกใช้พิมเสนหรือการบูน แล้วก็กลิ่นเขียวๆมีความหวานเลยเรามาลองฉีดดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สเปรย์ฟุ้ง ตัวสเปรย์ฟุ้งใช้ได้นะคะถือว่าหัวสเปรย์ดี กลิ่นแรกที่ชัดมากเลยก็คือกลิ่นของการบูนหรือพิมเสนนะ คือถ้าเคยใช้น้ำอบหรือถ้าใครเคยใช้พวกน้ำปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะนึกถึงเวลาได้กลิ่นอาจจะนึกถึงแบบนั้นแต่ว่ามันมีความร่วมสมัยกว่ามันไม่ได้หวานมันเป็นแบบสูตรน้ำปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีความเขียวแล้วความโปร่งโล่งอยู่ในตัวถ้าเกิดว่าทางแบรนด์เคลมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความหวานมากที่สุดในคอลเลกชันนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้หวานฉุนรุนแรงอะไรนะคะเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ง่ายๆเลยสำหรับเรานะ เราผู้แบบหลงใหลในน้ำหอมแบบรุนแรงอะไรเงี้ยเราก็พบว่า กลิ่นเหมันนี่เป็นกลิ่นที่ สื่อถึงแล้วไอของพิมเสนเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงอากาศเย็นๆของลมหนาวที่มันกำลังมา แล้วก็กลิ่นเขียวๆ จริงๆเนียมหอมกับใบเตยเนี่ยมันมีความใกล้กันมากแต่ว่าเนียมมันจะให้กลิ่นเขียวที่ลึกแล้วก็นุ่มกว่า อาจจะต้องรอไปถึงเบสมั้งถึงจะเจอกลิ่นเทียนอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งกลิ่นเทียนอบก็อาจจะมีกลิ่นดอกลำเจียกผสมด้วยละมั้งอะโลเวราเราจับโน้ตยังไม่ได้นะคะแต่ว่า เริ่มได้กุหลาบ โมกยังจับกลิ่นไม่ได้ รู้สึกว่าถูกชะตากับกลิ่นเหมันนะเราชอบกลิ่นเหมันเพราะว่าจริงๆเราคาดหวังว่ามันจะกรูมองแล้วก็เข้มข้นรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ขนาดนั้นคือไม่ชวนหลอนด้วยนะที่สำคัญบางคนคิดว่าพอเป็นน้ำอบน้ำปรุงเราจะคิดถึงแบบ กลิ่นแบบ แม่ย่านางมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ ทำดีอ่ะคุณนัททำดีนะเพราะว่าเราว่ากลิ่นมันมีความเป็นแบบ ร่วมสมัยเยอะมากแล้วก็กลิ่นมันชวนให้เรา <coughs> ชื่นใจกลิ่นมันโปร่ง นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอถึง top รอ top รอ top หมดไปก่อนแล้วก็รอถึง base อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคงรีวิวไม่ถึง base มั้ง แต่ว่าเอาถึง middle ก็พอ กลิ่นแบบไม่ใช่ใส่ชุดไทยสบายเฉียงนะกว่ามันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ อาจจะเป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบใส่ชุดสีขาวอ่ะเป็นชุดสีขาวแล้วก็พลิ้วๆปล่อยผมยาวๆอาจจะเป็นเนื้อผ้าแคชเมียร์วูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะชวนให้ดูหนาวๆหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นแล้วนึกถึงผ้าแพร กูนึกถึงผ้าแพรแบบ ผ้าแพรปลอดที่แบบเวลาห่มแล้วมันลื่นผิวสีขาวๆนวลๆแล้วก็มันเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่นึกถึงผ้าแพร ใช่ค่ะคุณแม็กไม่ออกหลอนไม่ออกโต๊ะหมู่บูชาเลยแล้วก็ดีอ่ะคือโกแนะนำเพื่อนที่เป็น perfume blogger ชาวไต้หวันคนหนึ่งมั้งเขาก็มาเจอคุณนัทนะแล้วก็เขาก็สอยไปสักกลิ่นหนึ่งมั้งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาสอยกลิ่นไหนไป แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใช้ตัวนี้เหมันในวันเป็นน้ำหอมหน้าหนาวต่อไปนะคะแล้วก็วันเสาร์เราค่อยเอาไปให้พี่ๆที่นัดทานอาหารอินเดียไปลองกัน โอ้ย เนาะ คุณ <coughs> น้องน้องโบมันดี699ไม่รู้โปรโมทหรือยังถ้าโปรโมทแล้วเป็น890กลิ่นไม่ได้แรงมากนะคะเมื่อกี้ฉีดไปหลายสเปรย์อยู่เหมือนกันก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เหมาะกับบ้านเรา กลิ่นโรสกลิ่น กุหลาบเนี่ยเริ่มมาแล้วโกแล้วเริ่มได้กลิ่นกุหลาบแล้วก็ดอกไม้ไทยๆจริงๆ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ floral แบบมหึมาก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะก็ เป็นกลิ่นที่ใช้ดีแต่ว่านี่กลิ่น fade ค่อนข้างไวนะเราไลฟ์กันประมาณสัก ไม่ถึง5นาทีมั้ง กลิ่นเริ่มเข้าแบบเข้าจาก top ไปอะ top มันไปอุ้ย top มันไปไวแล้วนะคะมันก็จะเริ่มเหลือเป็น middle กลายเป็นว่าความการบูรความพิมเสนเย็นๆไอลมหนาวเนี่ยก็ยังอยู่แต่ว่ามันกลับมีความเป็นดอกไม้มากขึ้น floral มากขึ้นแล้วก็ได้กลิ่นควันอยู่จางๆท้ายกลิ่นนะคะ พูดถึงแบบไม่เสียดายนะเราไม่เสียดายเราไม่ผิดหวังเลยอันนี้โอเคเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากอีก test อีก2กลิ่นจังเลยอะ เอามาเทียบกันเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต test 2กลิ่นแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้เรา test เอาอะไรดี khimhan หรือวสันต์ดีคะ วสันต์ผู้ชายน่าจะชอบใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นเราเอา khimhan ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราลอง test khimhan อีกกลิ่นนึงนะตื่นเต้นน่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงกลิ่น khimhan นะคะเขาบอกว่า top เนี่ยเป็นลำเจียกนะคะการบูรเหมือนเดิมแล้วก็มีกลิ่นที่แปลกออกมาจาก เหมันก็คือกลิ่นมะลิเนาะ middle เป็นกุหลาบเหมือนกันนะคะแต่ว่ามี narcissus แล้วก็ hyacinth เข้ามาด้วยนะคะตัว hyacinth เนี่ยก็พบได้ในน้ำหอมไทยได้พบได้ในน้ำปรุงหรือน้ำอบไทยเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็ใส่ hyacinth นะคะส่วน base เนี่ยเป็น sandal เนียมหอมเหมือนกันแล้วก็เป็น herbal candle คือถ้าอย่างนั้นเนี่ย base แทบจะไม่ต่างเลยนะคะ อ่ะเรามาลองดูอันนี้กลิ่น khimhan นะคะก็สื่อเป็นถึงผู้ชายผู้หญิงเล่นสงกรานต์กันกลิ่นก็น่าจะอ่อนๆเนาะกลิ่นน่าจะอ่อนๆเย็นๆแพ็กเกจก็เหมือนกันนะคะด้านหลังเป็นแบบเหมือนเป็นที่ไขว้กันไขว้มาเหมือนที่เราผนึกซองจดหมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยวันนี้2กลิ่นคงเต็มที่แล้วล่ะเดี๋ยวจมูกเพี้ยนวสันต์เนี่ยค่อยรีวิวพรุ่งนี้วันนี้เราดม khimhan ก่อน นะคะแพ็กเกจค่อนข้างดีเลยคือ สงกรานต์เนี่ยก็เอาไปไหว้ผู้ใหญ่ก็ถือว่าไม่อายใครนะ ถือว่าไม่อายใครนะแพ็กเกจแบบดูดีอะเราชอบโลโก้เขามากเลยดูหรูหรา เขาบอกว่ากลิ่น khimhan เป็นกลิ่นที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกลิ่นในช่วงสงกรานต์เมื่อฉีดพรมตามจุดชีพจรร่างกายจะให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นด้วยกลิ่นของสมุนไพรเจือดอกไม้อ่อนๆเป็นกลิ่นที่คงความคลาสสิกแบบไทยไว้มากที่สุดถ้าพูดแบบนี้ก็หมายความว่าก็คงจะใกล้กับกลิ่นน้ำอบมากที่สุดนะคะ มาลองดู คือดูจากกลิ่นดูจากขวดเนี่ยก็จะไม่บอกนะคะถ้าวางขวดสลับกันก็จะไม่รู้ว่าไหนเป็นวสันต์อันไหนเป็น khimhan แล้วเราต้องรีบวางให้ดีอันนี้คือที่เราลองล่าสุดคืออะไรวะ ที่เราลองล่าสุดคือ khimhan นะ khimhan ต้องรีบใส่กล่องก่อนเดี๋ยวลืมผิดอัน khimhan top note นะคะเราได้กลิ่นเขียวเขียวอะ ขมขมนิดนึงแล้วก็เป็นกลิ่นเหมือนแป้งเย็น ใช่คุณแม็กเหมือนกลิ่นแป้งเหมือนกลิ่นแป้งร่ำ นะคะ มีความเขียวไม่รู้เขียวมาจากไหนในโน้ตไม่ได้บอกนะ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนน้ำอบปรุงเจ้าคุณซึ่งดิฉันก็เป็นแฟนน้ำอบปรุงเจ้าคุณอยู่เมื่อก่อนก็ใส่นอนหรือหยอดตามหมอนนอนทุกคืนจนหมอนด่างไปหมดเนี่ยก็จะพบว่ากลิ่นนี้เนี่ย เป็นกลิ่นที่ใกล้กับกลิ่นน้ำอบปรุงเจ้าคุณมากเพียงแต่ว่ามันมี accent บางอย่างซึ่งมันทำให้กลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่น้ำอบปรุงเจ้าคุณมาใส่ขวดแล้วขายแพงๆ ถ้าใครแบบเป็นคนแบบกลัวว่าความรู้สึกว่ามันแบบจะทำให้เราดูแก่ทำให้เราดูถึงงานสงกรานต์ทำให้เรารู้สึกถึงแบบวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเลี่ยงกลิ่นนี้ได้ก็ไปลองดูกลิ่น khimhan เหมันก็ได้แต่ว่าจริงๆบอกก่อนว่าไม่ได้เลวร้ายนะคะไม่ได้แย่อะไรกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ดีกลิ่นหนึ่งเลย หอมสดชื่นนะหอมสดชื่นเหมาะกับชื่อกลิ่นมากเลย khimhan เพราะว่ามันไม่ใช่หอมสดชื่นแบบ fresh citrus อะไรแบบตามขนมน้ำหอม summer หรือว่าตามขนม eau de cologne ที่เราชอบที่เรามักจะนึกถึงน้ำหอม summer กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็นความสดชื่นแบบไทยๆมากกว่าเรานึกถึงน้ำใสไหลเย็นช่วงวันสงกรานต์เวลาคนแบบหนุ่มสาวมาป้ายเอาแป้งป้ายกันผสมในน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ khimhan ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ดีค่ะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ดีคือซื้อไปฝากฝรั่งมังค่าเนี่ยก็ดีเลยนะถือว่าใช้ได้มันสื่อถึงความเป็นไทยๆดีขอกลับย้อนกลับมาดม เหมันอีกรอบ ตอนนี้เหมันนี่น่าจะเข้า top แล้วนะคะโกเริ่มได้กลิ่นเป็นแบบ floral มากๆแล้วอะแล้วก็กลิ่นการบูนหายไป เริ่มเป็นกุหลาบอะไรอย่างเงี้ย เริ่มเป็นกระดังงามเหมันกลิ่นค่อนข้างไปไวเหมือนกัน ส่วน khimhan ก็โอเคเลยอะ khimhan นี้ก็คิดว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบนะคะแต่ว่าเด็กๆก็คงจะใช้ได้แหละไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นไม่ได้โบราณโบราณอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่ากลิ่นมันก็ไม่ลืมรากเหง้าของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เราแบบ คิดถึงบ้านได้เหมือนกันนะคิดถึงช่วงงานเทศกาลสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มได้กลิ่นแบบ มันไปแบบ เริ่มได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเทียนอบกลิ่นเหมือนคนอบร่ำอ่ะเหมือนคนอบร่ำกำยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน khimhan นะ กลิ่นเหมือนแบบเหมือนใครทำน้ำอบจะรู้ว่ามันกลิ่นตอนเผาตะคันเวลาเราใส่น้ำตาลทรายแดงเปลือกมันนะเปลือกมะกรูดแล้วก็แบบพิมเสนลงไปอะไรอย่างเงี้ย khimhan ก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ถือว่าใช้ได้นะคะคือ เหมือนจะ repeat ของเดิมแต่ว่าไม่ได้ก๊อปปี้ลอกเลียนแบบซะทีเดียวมันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราแบบรู้สึกเอ๊ะในจมูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้เพื่อว่าไม่ให้ไลฟ์นี้ไลฟ์เห่อเนี่ยมันยืดยาวไปนะคะก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนส่วนพรุ่งนี้เรามีรีวิววสันต์ต่อนะคะเป็นอีกวันหนึ่งก็วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้าชมกันถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อเว็บ siam1928 ได้เลยนะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงแต่ว่าราคาปกติ890นะคะอุดหนุนของคนไทยนะก็ช่วยกันได้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญของฝากที่ไม่น้อยหน้าไม่อายใครนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสัญญาว่ามาเจอกันเพื่อที่จะรีวิวตัววสันต์ต่อไปนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ